สวัสดีครับ ผมชื่อหมอต้นนะครับ นายแพทย์จตุรงค์สร้อยศรีนะครับ เป็นแพทย์ด้านเวชศาสตร์ความงามที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาให้ความรู้กันเรื่อง Filler นะครับ Filler แต่ละตำแหน่งนะครับเราก็ใช้ product ที่ต่างกันนะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่างใต้ตานะครับในที่เป็นตำแหน่งที่คนฉีดเยอะที่สุดนะฮะก็จะเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ Filler ที่นุ่มนะครับฟูไม่เยอะนะครับให้ผลการรักษาที่อยู่นานนะฮะอย่างคางเนี่ยก็คือใช้ Filler ที่ต้องแข็งนะครับมีความคมเป็นธรรมชาตินะครับไม่แหลมเกินไปนะครับอย่างขมับก็ต้องเป็นตำแหน่งที่มีความฟูนะครับแล้วก็มีผลในการ lifting หรือยกนะครับสำหรับที่เลอลักษณ์นะครับ Filler ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Restylane กับ Juvederm นะครับนะฮะก็อยู่ที่ตำแหน่งอีกว่าเราฉีดตรงไหนถ้าอย่างใต้ตาอย่างเงี้ยก็มีอายุประมาณหนึ่งปีนะครับถ้าเป็นขมับหรือว่าแก้มส้มหรือว่าคางเนี่ยอายุประมาณสองปีนะครับ หลังฉีด Filler นะครับก็อย่างแรกคือดูแลเรื่องรอยเข็มก่อนนะครับนะฮะสามารถทายาเรื่องของยาลบรอยนะครับ Filler เนี่ยมันเป็นมาจาก hyaluronic acid นะครับมันมีความสามารถในการอุ้มน้ำได้ดีหลังจากฉีด Filler ไปเนี่ยให้เราทานน้ำตามเยอะๆนะครับไม่ต้องไปกดไปนวดไปบี้อะไรมีปัญหาอะไรก็แค่มา follow up ตามที่คุณหมอเขาแนะนำเท่านั้นเองนะครับผม หนึ่งนะฮะคือความร้อนนะครับอย่างเช่นคนที่อาจจะเข้าซาวน่าบ่อยๆนะฮะนะหรือว่าสองนะครับคือคนที่มีการสูญเสียตามวัยค่อนข้างเยอะหรืออายุมากก็จะเสียเสียไปไวหน่อยกว่าคนอายุน้อยๆ Filler เนี่ยจะมีอายุตั้งแต่ หก เดือนถึง ยี่สิบสี่ เดือน โดยเฉลี่ยนะขึ้นกับภาวะแต่ละคน อย่างแรกนะครับ Filler ปลอมจะไม่สลายไปตามธรรมชาตินะครับสองคือ Filler ปลอมเนี่ยจะไม่สามารถฉีดสลายไปด้วยนะครับเนาะอย่าง Filler แท้เนี่ยแต่บางคนฉีดไปมี side effect ความบวมมากเกินไป เราสามารถทำให้มันสลายไปได้โดยการฉีดพวก hyaluronidase นะครับเป็นเอนไซม์ที่เอาไว้สลาย Filler โดยเฉพาะซึ่งของปลอมจะไม่สามารถสลายตรงนี้ได้นะครับ เลอลักษณ์เนี่ยเป็นสถาบันความงามที่เปิดมาหลายสิบปีนะครับเนาะดังนั้นเรื่องของมาตรฐานชื่อเสียงนะครับเรื่องของการดูแลหลังทำความรับผิดชอบอย่างเลอลักษณ์เนี่ยยังไงก็ดูแลทำสามารถทำได้ดีอยู่แล้วรวมถึงที่เลอลักษณ์เนี่ยเราใช้ยานะครับนะที่มาจากบริษัทยาโดยตรงเป็นของแท้นะครับนะมีอย.ชัดเจนถึงราคาจะสูงไปบ้างนะครับแต่ก็อย่างน้อยคนไข้ทุกคนก็สามารถวางใจได้ว่าทีมงานของเลอลักษณ์เนี่ยจะมีการดูแลที่ได้มาตรฐานสากลนะครับนะ